สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำงานเอ่อใช้ vpn ของ เอ็ม เอส ยู ของอาจารย์สมนึกนะครับ ผมจะเข้าเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ ตอนแรกก็เราก็ลองเข้าดูครับก็ยังเข้าไม่ได้ จากนั้นผมได้เข้าเว็บเอ่อ เอ็ม เอส ยู vpn นะครับ ก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ Windows สิบเอ็ดนะครับ โดยโปรแกรมที่ใช้จะเป็น OpenVPN แล้วเราก็ต้องใช้ตัวไฟล์ของ เอ็ม เอส ยู OVPN ด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ติดตั้งโปรแกรม ตั้งโปรแกรมสักครู่นะครับ โอเค หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมก็จะใช้ไฟล์ เอ็ม เอส ยู vpn import ไฟล์ลงไปในนี้ครับ จากนั้นใส่ username เชื่อมต่อ โอเค ตอนนี้ vpn ของเราก็ on แล้วนะครับก็ขึ้นอย่างนี้ต่อมาเราลอง refresh แล้วลองเข้าถึงไฟล์ พี ดี เอฟ ดูนะครับ ว่าเราจะอ่านได้ไหมโอเคครับ ตอนนี้ก็สามารถอ่าน paper ได้ปกติทุกหน้าแล้วนะครับ ก็สามารถโหลดได้หรือเปล่า แล้วก็สามารถโหลดได้ด้วยนะขอบคุณครับ